ดูจะเป็นใบอะอยากดูเป็นใบ
ครับผมให้น้องแบงค์นะคะ อ่ะลงนี้ก่อน อืม อ่ะเลือกค่ะ ในระหว่างนี้
แต่เลือก
ขอมัดผมก่อน ขอนิดนึงนะ ห้ามดิ้นนะคะ
นั่น
เจ็บหน่อยนะ นิดนึงพี่เพิ่งมัดเบาๆนะคะ
อยากจะแก
อืม
นั่นน่ะ
ขอโทษขอโทษ
ถ้าโตจิ๊บไม่ดูนะ นี่นะ
ไม่ค่ะ ไม่
ตาโตจิ๊บ
อืม ได้ค่ะ ได้
นี่ นี่ นี่ไงเจ็บปะ ไม่เอาในออกได้
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะหน่อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ